ก็ยืนยันกันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ สี่ แพ็คใหม่ที่จะเข้ามาใน สัปดาห์นี้นะครับเริ่มด้วยแพ็ค Player of the Week นะครับนำทัพมาโดยเลวันดอฟสกี้ ปีเก้ ทอมโทนี่ครูส เพเรเกนี่ ราคิติช ซานเชส แมกนิน โอชิแมน บรูโน่ กูเนโตโมริ แล้วก็มาคอส อลองโซนะครับ แพ็คต่อไปจะเป็นแพ็คของแชมเปี้ยนลีกนะครับแชมเปี้ยนลีกจะ มาเป็นแพ็คหลาย ๆ ทีมแต่ว่าทีมที่เยอะที่สุดจะเป็นทีมของแมนซิตี้และเชลซีเนื่องจากได้ผ่านเข้ารอบชิงนะครับจะมีเอเดอร์สัน มาเลส เบนเซม่า กองเต้ มาร์กินยอส จอร์จินโญ่ พูลิซิก เอลเทอร์มิตา ไคลวอลเกอร์ ฟิโฟเดน โฟเดน แล้วก็ซินเชนโก้ครับแมนซิตี้มาถึง สี่ คนเลยครับ และเชลซีมาถึง สาม คนที่เหลือก็มาคนละ หนึ่ง ทีม แพ็คต่อไปนะครับเป็น Club Selection ที่มาอยู่ สอง Club Selection ก็คือ มีคลับเชลซีและก็แอตเลติโกมาดริดนะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันจับคู่กันยังไงแต่ก็มาแค่ สอง คลับนะครับ โดยเชลซีนะครับมาโดยติโมเวอร์เนอร์คายฮาแวร์ตซ์เมสันเมาท์ ฮัดสันโอดอยเมนดี้ซูมาลูดิเกอร์แอสปิลิเกต้าครับส่วน แอตเลติโกมาดริดนะครับจะนำทัพมาโดยจอร์แดนโอบลักนะครับลุยส์ ซัวเรส ลอเรนเต้ กิมิเนส ซาอูโกโกเก้นะครับจาฟลิกแล้วก็ทริปเปียนะครับ ก็นี่จะเป็นแพ็คทั้งหมดของแพ็คที่จะมาในวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะครับ